ชกในดวงใจนี่ชื่นชอบกับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ถือว่าเป็นยอดมวยแล้วครับแล้วก็เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไอดอลของเจ้าโล่เงินนี่ครับ62 ครั้งชนะ40 20 ปีครับ จากราชบุรีหัวหน้าคัน
ดีนะครับในขณะที่ราชบุรี
ศูนย์กีฬากุดฉิมครับในยกที่ 4 ด้วยการตีเข่าเลยล็อกด้วยนะครับ น่าจะต่ำๆก็น่าจะมี
มหาชนครับโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ทันทู 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อ
ดูจะได้สูงได้ลอยกว่านิดนึง ขยับกันแล้วนะครับช่วงปลายยกที่หนึ่งมีสาย
น้ำมันนวดสมุนไพรไทยต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะ 8D7 ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอ
เงินนั้นได้สูงได้ลอยกว่าด้วยมีแข้งขวาสวยๆ
รอเชียร์เป็นล้านๆคนครับต้องขยันออกหน่อยครับ ขยับมาบวกหมัดแลกกับแข้งครับเอาละครับ
หาจังหวะเข้าไปโล่เงินครับขวาปลายโอ้ยตัดลำตัวราชบุรีเล็กมาแล้วก็ นายจับ
มาดูว่าโล่เงินเองในช่วงนี้ ขยับเข้าไปซ้าย
ศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาอุ้ยหลุดครับแอนตาซิดก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับแอนยก2ครับ นี่ครับ เชียร์ว่ายกหน้า สุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะ สั่งซื้อโทร 020160000 หรือว่าที่ LINE @TV999 ครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตรา9เหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับในยกที่3นะครับเอาถึงตัวตลอด ราชบุรีเล็กโอ้มีศอกสลับด้วยในพยายามจะไล่แขนสู้นะครับ นี่นะครับจังหวะเด้งตีนี่ก็เด้งได้หนักๆเหมือนกันราชบุรีเล็กโอ้แล้วครับสถานการณ์ก็เริ่มจะเร้าใจอีกแล้วเลยครับคู่นี้
ผัดกันรุกผัดกันรับทำได้ดีเลยครับตอนนี้เน้นหนักเน้นหนักกันที่ใน ใครจะซ้อมปล้ำมาเยอะกว่ากันครับขวางมีศอกโอ้โหยัดไปครับราชบุรีเสียบคืนมาโล่เงินเสียบชุดนี้มาโอ้โหมาตีมาชุดเมื่อสักครู่ทำได้ดีเลยครับ
นี่ครับมา แต่ว่าจับดีนะครับน้ำเงินโอ้ยศอกสลับไปราชบุรีเล็กมาโล่เงินโล่เงิน มานี่ครับเริ่มจะจับได้ เอาศอก
ราชบุรีเล็กจะไปรับเยอะไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหอ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวไม่ได้เลยครับอ้าวยัดเข้าไปครับโอ้โหเสียบชุดนี้มาชุดใหญ่ของโล่เงินโอ้มาแล้วก็หักดันล้มลงไปครับบุรีเล็กไหวไม่ไหวครับเจอ ยังไงครับกรรมการเบรกเกม เหมือนจะมีแผลแตกครับยังเหลือ50วิของยกที่3ครับ
มาตอนนี้ มาชักจะบ้าเลือดแล้วครับชักจะบ้าเลือดแล้วครับราชบุรีเล็กโอ้ย
ก้านคอครับ
รับรางวัลจากแอนตาซินไปด้วยนะครับพร้อมด้วยจากเวทีมวยราชดำเนินด้วยนี่โอ้โหดู รอเลยครับมาดูท่า